อ่าแต่ถ้าไพ่ที่ได้นะ มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะ แล้วก็ที่เป็นน้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะ ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อันนี้ครบ สิบสอง ราศีนะ แล้วก็เด่นเด่นนะ มีเป็น The Lover เมถุนนะกับ พิจิกนะ คือไพ่เดนะ จากหน้าไพ่นะเก้าเหรียญนะ ตอนนี้คุณก็ สดสวยรวยปังหรือหล่อนะ อยู่เป็นแนวคนโสดๆนะ คุณก็เคยคิด เรียกว่าคุณอาจจะตัดบางความสัมพันธ์ไปแล้วก็ได้นะ คุณชัดเจนในตัวเองนะ ก็ ภายใต้นี้อาจจะมีความเหงาเศร้าอยู่นะ หรือ นึกถึงใครบางคนอยู่นะ เสียดายอยู่ก็ได้นะ หรือว่าช่วงนี้อาจจะต้องหมุนเงินขาดเงินอยู่ขาด การเติมเต็มเหงาอยู่นะ แต่ก็อยู่แบบโสดๆนะ แต่คิดที่อยากจะ ตัดหรือชัดเจนบางสิ่งบางอย่างนะเก้ามาลบห้านะ เหลือสี่เหรียญนะ คุณยังมีบางอย่างที่คุณยังรู้สึกผูกพันหรือกอดเก็บไว้อยู่นะ ยังหวงแหนใครคนหนึ่งอยู่ก็ได้นะ Knight of Swords นะเป็นไพ่ เอ่อขี้หึงนะ มีปากเสียงหรือว่าเขาพูดจาไม่ดีกับคุณนะ เป็นคนเก่าที่เคยจบไปแล้วก็ได้นะ อาจจะพูดจากันไม่ดีจบกันด้วยเรื่องคำพูดนะคะ จบกันไปแล้วนะ แต่ว่ามีความผูกพันนะเขายังคงนึกถึงคุณอยู่นะ Knight of Pentacles นะคะ คนนี้มีฐานะการเงินดีด้วยนะคะ ซึ่ง เขาก็ น่าจะยังรู้สึกผูกพันกับคุณนะ เพราะถ้ามีเหรียญขึ้นมานี่คือผูกพันมั่นคงรู้จักกันมานานหลายปีนะ แต่ว่าเป็นคนเก่าที่จบไปแล้วนะ จบกันเพราะคำพูด เพราะความขี้หึงความใจร้อนมุทะลุนะ คุณยังเป็น Queen เหรียญและ Queen Wand แล้วก็ The Lover นะคะเขามองคุณดูสวยแพง แล้วก็มี passion มีเสน่ห์ แล้วก็ยังเป็นลักษณะของความ หลงใหล เป็นรักทางเลือกก็ได้นะ ยังไม่ได้เป็นคู่กันนะ แต่ว่า เป็นคนเก่านะคะ คนเก่าก็คืออาจจะเคยจบไปแล้วค่ะ แต่ตอนนี้เป็นรักทางเลือกเขา ยังรู้สึกอยากกลับมาหาคุณอยู่นะ ยังรู้สึกว่าคุณเป็น Queen เหรียญสำหรับเขานะ เขารู้ว่าคุณยังมั่นคงยัง ถือเหรียญรอเขาอยู่นะ สี่ไม้มีความเป็นพลังงานคู่ twin flame นะ ยังมีความมั่นคงอยู่เรียกว่าขาเตียงแข็งแรงหรือไม่คือ เขากับคุณเนี่ยใจสื่อถึงกันมีความมั่นคงอยู่นะแต่ว่าไอ้ไพ่ที่มาขยายเนี่ยเขากำลังคิดมากคิดเยอะอยู่ก็ได้นะในการที่จะ กลับมาหาคุณดีไหมนะเจ็ดถ้วยคือเขาอาจจะตอนนี้นะมีคนคุยเยอะตัวเลือกเยอะนะ หรือไม่ก็เขาคิดเยอะคิดมากเรื่องคุณก็ได้ค่ะฟุ้งนะสิบดาบคือเคย เจ็บปวดเลิกลากันไปนะคะสิบดาบนี่โคม่าเลยนะคือเลิกกันแบบไม่มีชิ้นดียับเยินเลยค่ะฝากรอยแผลเอาไว้เลยนะแต่ว่า นี่ก็ยังผูกพันแล้วก็รู้สึกรักอยู่นะถึงได้คิดมากคิดเยอะเรื่องคุณไงนะคะหรือไม่เขาอาจจะคิดว่าคิดมากว่าถ้าจะกลับมาหาคุณเนี่ยมันจะเป็นสิบดาบอีกไหมกลัวว่าคุณ หรือเขาเนี่ยจะทำให้เจ็บถึงขั้นสิบดาบอีกทั้งนี้คือขั้นสุดเลยนะสิบดาบนี่เรียกว่า โคม่าเลยนะไม่มีชิ้นดีเลยนะก็เป็นคนเก่านะคะ ที่เขายังผูกพันนึกถึงคุณนะ แต่ว่า จากกันด้วยความขี้หึงหรือว่าความปากเสียการทะเลาะก็ได้นะแต่ตอนนี้อยาก action ก็ได้นะ คิดอยู่นะยังรู้สึกรักหลงใหลอยู่เลยนะแล้วก็มีความมั่นคงกับคุณนะ อย่างที่บอก แต่ว่าแค่คิดมากคิดเยอะหรือมีตัวเลือกเยอะ หรือไม่ก็คิดมากว่ากลับมาแล้วจะเจ็บอีกไหมคะทำให้คุณเจ็บหรือว่าเขาจะเจ็บเองอีกหรือเปล่านะเขาก็เลยไม่แน่ใจนะ ก็เรียกว่าคิดมากอยู่นะเจ็ดถ้วยนะ แล้วก็ตัวเลือกเยอะด้วยนะคะ อันนี้ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ